สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ำคืน วันจันทร์ที่ หก ธันวาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้ไปเริ่มกันที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูดสองค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองสี่ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองสี่ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูดเจ็ดค่ะ แอดเปิลให้รูดเจ็ดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้เจ็ดห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้เจ็ดห้าค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูดสองค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองแปดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้สองแปดค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ห้าเจ็ดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ห้าเจ็ดค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามและเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เริ่มหนาวแล้ว ขอให้สมาชิกทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลก ให้ทักแชทมาได้ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ คืนนี้แอดเปิ้ลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ รับทรัพย์กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ